ค่ะคำว่าโรคเอดส์หรือ เอช ไอ วี นะคะ เป็นคำที่พวกเราได้ยินกันมานานมาก แต่สิ่งที่สำคัญก็คือทุกท่านตระหนักถึงแนวทางการรักษาที่ถูกต้องหรือยัง ในวันนี้นะคะ เราก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคเอดส์ที่ถูกต้องมาฝากทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องโรคเอดส์ โดยได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงศิรนิตประพันธ์ศิลป์ แพทย์อายุรกรรมประจำโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็ในช่วงเช้านี้นะคะ เราอยากจะพูดคุยกับคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องโรคเอดส์ จริงๆแล้วทุกคนได้ยินคำนี้มานานแล้ว แต่อยากจะให้คุณหมอขยายความนิดนึงว่าโรคเอดส์คืออะไรคะ
ค่ะ ก็โรคเอดส์นะปัจจุบันคือเราก็รู้จักกันมานาน ก็ทบทวนนิดนึงว่าโรคเอดส์ก็จะเป็นโรคติดเชื้อเรื้อรัง
อืม ค่ะ
ชนิดหนึ่ง
ค่ะ
ที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสเอดส์ ซึ่งตัวเอ่อตัวเชื้อไวรัสเอดส์ตัวเนี้ย
ค่ะ
จะเข้าไปทำลายระบบภูมิต้านทานของร่างกาย
อื
ก็ทำให้เกิดเป็นโรคที่เกิดจากภูมิภูมิต้านทานโดนทำลายนะคะ
ม อืม ค่ะ แล้ว เอ่อ ลักษณะแบบนี้เนี่ย จริงๆโรคเอดส์มีการติดต่อได้หลายทาง ทั้งหมดเนี่ยมีการติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
อ๋อจริงๆโรคเอดส์นี้มีเป็นโรคที่ติดต่อกันทางทางเลือด
ค่ะ ทางเลือด
นะคะติดต่อทางเลือดทางเอ่อเยื่อบุต่างๆนะคะ
ค่ะ
คือการการแพร่กระจายเชื้อกับการติดต่อเชื้อของของโรคทางการแพทย์เนี่ยมันไม่มันมีไม่กี่วิธีก็จะมีทางเลือด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะมีทางเดินหายใจทางระบบการสัมผัสแล้วก็เข้าทางผิวหนังแล้วก็ติดต่อทางปากโรคเอดส์เนี่ยก็จะติดทางเลือดทางเยื่อบุ
ค่ะ อืม ค่ะ ทางเลือด ทางเลือด
ซึ่งไม่ใช่ว่าจะติดง่าย
ค่ะ
โดยทางเลือดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะอย่างอย่างเช่นว่าไปรับเลือดมาหรือว่าการใช้เข็มนะคะ
อืม ใช้การใช้เข็มร่วมกันค่ะ
หรือว่า ติดจากเรื่องของเพศสัมพันธ์
อื
หรือว่าจะเป็นแบบ
ม ค่ะ
เอ่อจากแม่สู่ลูกเนี่ยก็ถ่ายทอดมา
อื
ผ่านทางเลือดนะคะ
ม ค่ะ ถ้างั้นหลักๆแล้วก็คือหนึ่งทางเลือดเลยนะคะ อาจจะมีการใช้เข็ม หรือว่าการได้รับเลือดจากผู้ที่มีเชื้อเอดส์นะคะ แล้วก็ทางเพศสัมพันธ์ และที่สำคัญคือจากแม่สู่ลูกอันนี้สำคัญมากเลยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะมีการแสดงอาการอย่างไรบ้างคะว่า เอ่อ เรามีการได้รับเชื้อแล้ว ติดเชื้อแล้วเนี่ย จะมีอาการแสดงออกแบบไหนบ้างคะ
อืมคือในเรื่องของโรคเอดส์ถ้าหากว่าไม่ไม่ได้ยาเลยเนี่ยคำว่าการติดเชื้อเรื้อรังก็หมายถึงว่านับนับจากที่เรา
ค่ะ
มันมันช้ามากนะคะนับจากที่เราได้รับเชื้อเข้าไปจนกระทั่งแสดงอาการ
อืมค่ะ ค่ะ
เนี่ยช่วงสงบที่ยังไม่มีอาการเลยช่วงต้นเนี่ยกินเวลาเข้าไปตั้ง
อืม
สี่ห้า ปี
อ๋อค่ะ
นะคะโดยเฉลี่ยแต่ว่าเร็วๆสุดเร็วสุดหกเดือนอย่างนี้มีซึ่งน้อยนะคะ
ค่ะ
หรือว่านานตั้ง เจ็ดแปด ปี สิบ ปี
อ๋อ
ค่อยมีอาการอย่างนี้ก็มีนะคะอันนี้ก็จะเป็นอาการแสดงระยะที่หนึ่งคือว่า
ค่ะ ระยะที่หนึ่ง
คือว่ายังไม่มีอาการ
อ๋อ ระยะที่หนึ่งนี่คือยังไม่มีอาการแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะ
นะคะ ค่ะ
สี่ถึงห้า ปี หรือว่า ห้าถึงหก เดือน อันนี้แล้วแต่
ค่ะค่ะ ค่ะส่วนน้อยค่ะส่วนใหญ่ก็คือมันเป็นเรื่องโรคเรื้อรังนะคะ
ค่ะ ส่วนน้อย อืม ค่ะ
อันที่สองก็อย่างที่ว่าภูมิต้านทานเริ่มจะบกพร่องนะคะ
อาค่ะ
อันนี้เนี่ยก็ช่วงที่ภูมิต้านทานเริ่มจะเริ่มจะบกพร่องเนี่ยก็อาจจะมีอาการแสดงของการติดเชื้อโรคติดเชื้อฉวยโอกาสที่ อ่อนๆนะคะอย่างเช่นเป็นเริมเป็นงูสวัสดืนะคะพวกนี้
อ มค่ะ
ก็ ก็จะเป็นระยะที่สอง
อ๋อ ก็อาจ
นี้ระยะที่สามเนี่ยพวกภูมิต้านทานที่มันบกพร่องไปแยะ
ค่ะ
ไปแยะแล้วเนี่ยอันระยะที่สามเนี่ยก็จะ มีอาการแสดงของกลุ่มที่จะเป็นเชื้อราในสมองอย่างนี้นะคะหรือว่าเป็นปอดติดเชื้อฉวยโอกาส
อืมค่ะ อ๋อ ปอดติดเชื้อด้วย
นะคะ หรือว่าเป็นอะไรเป็นฝีในสมองเป็นมะเร็งเป็นอะไรต่างๆนะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ที่เรามียาต้านเนี่ยเราก็ไม่ค่อยแบ่งเป็นระยะอย่างนี้เพราะว่าเราจะให้ยาต้านเนี่ยได้ได้ทั้งทุกระยะ
อื ม ค่ะ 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 ทุกระยะเลยก็
ฮ่าฮ่า ซึ่งทำให้ไม่ไม่มีอาการแสดงเลยนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นณปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเรียกเป็น ผู้ติดเชื้อเอดส์หรือว่าผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี
ค่ะ
กับผู้ป่วยเอดส์
อืมค่ะ
ก็แยกแค่นี้เอง
แล้ว
ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ก็เฉพาะกลุ่ม อย่างอย่างเหมือนคนป่วยที่เป็นโรคไตวายเรื้อรังอย่างเงี้ยคือก็มีกิจกรรมอยู่ร่วมกับครอบครัวสังคมได้ตามปกติ
ค่ะ แต่ก็ได้รับยาต้านไปด้วย ก็คือดำเนินชีวิตได้ตามปกติ
ฮ่าฮ่า ใช่ใช่ไม่ใช่เป็นคนป่วย
อ๋อค่ะ
นะฮะ แล้วก็ถ้า
แล้วอีกกลุ่มหนึ่ง
หาพวกที่เป็นผู้ป่วยก็พวกที่มานอนในโรงพยาบาล
อืม ค่ะ ก็คือตอนนี้เราแบ่งแค่สองกลุ่มเท่านั้นเอง
มีมีแค่นี้
แค่นี้เลยถ้ายังได้รับยาต้านแล้วร่างกายเราแข็งแรงเราสามารถทำกิจกรรมทุกอย่างได้ปกติ
ไม่ ค่ะ ค่ะค่ะ หรือว่าค่ะค่ะ
ก็อยู่ในกลุ่มของผู้ติดเชื้อ
ใช่หรือใช่หรือว่าอย่างช่วงที่ยังไม่ได้ยังไม่ยังไม่ได้กินยาช่วงที่ภูมิยังดีมากเนี่ยก็เรียกว่าเป็นผู้ติดเชื้อเฉยๆซึ่งก็มีเหมือนคนที่ติดเชื้อไวรัส
เฉยๆอ่า ค่ะ อื ม
บี ตับอักเสบ บี หรือว่าอย่างเป็นคน
อ่าค่ะ
อย่างคนที่ต้องกินยาก็เหมือนคนที่เป็นโรคไตวายอย่าง
อ่า ค่ะ
ก็ ก็สามารถจะเป็นผู้นำครอบครัวสามารถที่จะอยู่กับ เหมือนเหมือนคนปกติ
ใช้ชีวิตร่วมกันกับเราได้ปกติเลยก็คือไม่ไม่ไม่ได้มีอาการอะไรที่เราจะต้องไปรังเกียจนะคะเพราะว่าเขาก็สามารถดำเนินชีวิตได้ทุกอย่างกิจกรรมร่วมกับเราได้หมด
ฮ่าฮ่าเป็นอย่างนั้น ใช่ ฮ่าฮ่า ใช่ ฮ่าฮ่าเป็นอย่างนั้น
นะคะนอกจากว่าถ้าเข้าสู่ที่ระยะเป็นผู้ป่วยอันนั้นคือก็มาพักรักษาตัวให้อยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมออืมค่ะ
ค่ะ ฮ่าฮ่าช่วงป่วยฮ่าฮ่าช่วง ก็แบ่งเป็นสองกลุ่มแค่นั้นนะคะ
อืมค่ะถ้างั้นแล้วช่วงท้ายนี้คุณหมออยากจะฝากอะไรไว้เกี่ยวกับเรื่องโรคเอดส์บ้างคะ
<laughs> ก็เรื่องของโรคเอดส์เนี่ยก็อยากจะ บอกว่าณ ณ ปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่เรามียาต้านที่มีประสิทธิภาพสูงเนี่ยอยากจะบอกว่า
อืมค่ะ
อายุยืนยาวเท่าคนปกติ
อืม
นะคะไม่ใช่ว่า โอ๊ยเหมือนโบราณว่าอยู่เป็นเอดส์รักษาไม่ได้
ค่ะ อ๋อ
อ๋ออยู่ตายแน่อะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะคะอันดับแรกอยากให้เข้าใจอย่างนั้นซึ่งคิดว่าเดี๋ยวนี้คนก็เข้าใจอย่างนั้นไปเยอะแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
คือเรื่องที่หนึ่งเลย
ค่ะ
ข้อสำคัญก็คืออันดับที่สองก็คือว่าต้องมารักษาให้เร็ว
อืมมารักษาให้เร็วนะคะ
นะคะ คือต้องต้องรู้ให้เร็วแล้วก็วินิจฉัยให้ช่วงที่ภูมิยังไม่เสียนะคะ
อืมค่ะ
ช่วงที่เรายังไม่ได้ป่วยด้วยโรคติดเชื้อฉวยโอกาสเราก็จะ
อืม
ให้ยา ช่วงนั้นนะต้องต้องได้ยาไปนะคะ
ทานยาต้านไป อืมค่ะ
คือรู้ให้เร็วรักษาให้เร็ว
ค่ะ
ก่อนที่ภูมิต้านทานจะพังนะคะอันนี้ก็จะฝากถึงในกลุ่ม
ค่ะ
ในครอบครัวในชุมชนในสังคมเนี่ยนะคะว่าก็ช่วยกันดูแลถ้า
ค่ะ ค่ะ อืม
สงสัยหรือรู้หรืออะไรก็ให้มาตรวจรักษาอันนี้ก็ข้อที่สอง
ให้มาตรวจรักษา ค่ะ
ข้อที่สามก็อยากจะบอกว่าทุกๆคนที่เป็นประชาชนคนไทยเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเข้าถึงสิทธิ์การรักษา ของของประเทศนะคะ
อืมค่ะ
ก็ก็ฟรีอะนะคะ ก็เพียงแต่ให้มาตรวจรักษาเพราะว่า
อ๋อ
น่าเสียดายว่า หลายๆคนยังมาช้า นะคะ
อืมค่ะเพราะนั้นก็
นะคะ สามข้อ
สามข้อนะคะ
ยังยังยังมีอีก <laughs> ข้อที่สี่ก็อยากจะบอกว่าคือณปัจจุบันเนี่ย
ค่ะได้ค่ะ
เป็นที่น่ายินดีว่า ตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ณปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
มัน
มี
มัน
แนวโน้ม
ลดลงเยอะมากนะคะ
อ๋อแนวโน้มลดลงค่ะ
เมื่อเทียบกับในอดีตเมื่อสักสิบปีที่แล้วนะคะซึ่งในอดีตเนี่ยปีหนึ่งติดสักแสน
อื ม
เดี๋ยวนี้ปีหนึ่งก็ติดไปสักหนึ่งหมื่น
อ๋อลดโหลดลง
ลดลงไปแยะนะคะ
มากเลยนะคะค่ะ
แต่ว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยอยากจะฝากว่ากลายมาเป็นกลุ่มของชายรักชาย
ค่ะ อืม
กับกลุ่มใช้ยาเสพติด
อ๋อค่ะ
ที่ใช้เข็มนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อายุที่ติดเนี่ยก็ลดลง
ค่ะ
ตอนนี้อายุที่ติดใหม่เนี่ย
อยู่ช่วงประมาณ
จะต่ำกว่ายี่สิบห้าปี
โอ้ต่ำกว่ายี่สิบห้าแล้วค่ะอืม
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยกลุ่มที่มีความเสี่ยงกลุ่มนี้เนี่ยก็ควรจะต้องป้องกันตัวให้ให้ให้ครบถ้วนนะคะ
อื มค่ะ
ค่ะหมายถึงว่าป้องกันยังไงอ่ะก็
ได้
เรื่องของ คู่นอนเรื่องอะไรถ้าเปลี่ยนบ่อย
อืมค่ะ
มันก็เสี่ยงสูงนะคะหรือว่าถ้ามีความเสี่ยงก็ควรจะมารับบริการตรวจรักษาให้รับคำปรึกษาแต่เนิ่นๆอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เรื่องของยาเสพติดที่ใช้เข็มก็ควรจะใช้เข็มที่เปลี่ยนเปลี่ยนเข็ม
ก็ค่ะ
ถ้ายังถ้ายังติดอยู่
หรือถ้าเลี่ยงได้ลดได้ก็ยินดีเลยนะคะ เราก็จะยินดีมาก
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มเสี่ยงก็รู้ว่าเป็นกลุ่มของชายรักชายเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่จะต้อง
ก็ต้อง
ลดความเสี่ยงนะคะ
มีระมัดระวังหรือว่ามีวิธีการป้องกันความเสี่ยงที่ถูกต้องนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะแล้วก็อีกอีกอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากต่อสังคมชุมชนก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
อันที่หนึ่งก็อยู่ร่วมกันได้นะคะ
ค่ะ
ไม่ต้อง
อยู่ร่วมกับเราได้ตามปกติใช้ชีวิตร่วมกันได้
หาตามปกติมันคือมันไม่ได้เป็นโรคที่ว่าแหมติดง่ายดายคือ
ค่ะ
ติดยากกว่าหวัดแยะนะคะ
อื ม ค่ะ
ไอหวัดของซาอุอะไรเงี้ยติด
<laughs> รับเชื้อง่ายกว่า <laughs> ค่ะ
<laughs> ติดง่ายกว่าเยอะมากนะคะ
อืมอืม ค่ะ
จะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
นะคะ
ก็จริงๆเป็นสิ่งที่คุณหมอฝากไว้นี่ก็น่าสนใจมากนะคะอย่างแรกคือเราจะต้องรู้ให้ไว
แล้วก็ อือฮึ อือฮึค่ะ
รู้ให้ไวนะคะ รู้ให้ไวแล้วก็เราจะมีชีวิตที่ยืนยาว เพราะว่ามาพบคุณหมอมารับยาต้านจะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญค่ะ ถ้าเรามีความเข้าใจนะคะ เข้าใจว่าโรคนี้คืออะไรและรักษาอย่างไรดูแลตัวเองแบบไหน จะทำให้เรามีชีวิตที่ยืนยาวอยู่ร่วมกับคนสังคมในปกติได้ตลอดไปนะคะ
ก็อยากจะฝากไปถึงที่กลุ่มของคือการอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยก็คือช่วยถ้าเรามีความรู้แบบนี้เราก็ตั้งแต่คนไหนมีพฤติกรรมเสี่ยงแล้วก็ช่วยกันดูแลในชุมชนในสังคมในครอบครัวนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
คนไหนที่ว่าควรจะได้รับการตรวจเลือดเราก็คือแทนที่ว่าเขาจะอยู่โดดๆหรือว่ารอให้ระบบบริการมาหาเนี่ยถ้าในชุมชนได้ช่วยกันกระตุ้นให้เขามาเนี่ยคิดว่าเราจะได้ได้เคสที่เร็วขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็จะทำให้แนวโน้มที่นะตอนนี้อย่างที่คุณหมอบอกว่าลดลงมาแล้วเนี่ย เราก็อยากให้ลดลงไปอีกนะคะ ให้เหลือจำนวนที่น้อยที่สุด
ก็เป็น เป้าหมาย
เป้าหมายของเราคือน้อยที่สุดเนี่ยเป็นไปได้จะเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับประเทศของเรา
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะคะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอศิรนิตเป็นอย่างมากนะคะ ในวันนี้ที่ได้มาให้ความเข้าใจและความรู้กับเราเกี่ยวกับเรื่องโรคเอดส์ค่ะ ขอบคุณค่ะ